แล้วข้าวผัดปูจานใหญ่
สั่งไปเมื่อกี้นี่
เออชวดนะ
เตรียมตังค์ไปทั่วโลก
ยำ
เขาผัด
เมี่ยงปลากระพงใช่ไหม เมี่ยงปลากระพงเนื้อปลากระพงหั่นถั่วพริกมะนาวขิง หอม ห่อด้วยใบคะน้า เลิศเลิศเลิศเดี๋ยว
ข้าวหน่อยด้วยนะ
อ่า สมชายจะชิมให้ดูนะคะว่าอร่อยแค่ไหนเดี๋ยว เดี๋ยวฝ้าวทาไปเนี่ย รอรอรออ้าวโซส อร่อยไหม อร่อยคุณน่าดูเลย
เอาไม่ชวดจะทำให้อันหนึ่ง
อืม
มันไม่ใหญ่จิตเคี้ยวตุ้ยตุ้ยเลย
อ๋อ อ๋อ นี่นั่ง
ไปตรงนี้แหละแน่นแล้ว
ข้าวผัดปูอร่อยไหมหนู อร่อย เรามาดูกันก่อนว่ามีอะไร อืม น้ำจิ้มเยิ้มๆ เปรี้ยวเค็มหวานสามรส
เอาอีกมาชวด
ให้ยาย ยายปลาหมึกกับยาย
อืม อืม อืมเจอเจ้าของช่องอืม แล้วก็มาอีกหนึ่งช็อต ยายคนนี้ยายคนนี้
ไม่ไรเปิดได้ลูกถอดได้เพราะคนเพราะคนยังไม่มีคน
อันนี้ครอบครัวเรา
อ่ะพีน
บรรยากาศ
ฮัลโหลสมชายบิวตี้บล็อกเกอร์สวัสดีค่ะน้องพีนสวัสดีค่ะ ลูกหมีสวัสดีค่ะ สวัสดีมือมีไหมคะสวัสดีค่ะ <laughs> ที่ต่อยหน้ากล้องฉัน
พี่หมี
วันนี้อันนี้เจ้าภาพนะคะน้องพรีนวันนี้วันเกิดน้องพรีนค่ะวันที่เท่าไหร่น้องพรีน
แม่
ยี่สิบสอง
วันนี้วันที่เท่าไหร่บอกมา
ยี่สิบสองเมษาค่ะ
ดังๆค่ะ
ยี่สิบสองเมษาค่ะ
อันนี้ ยี่สิบห้าแล้วใช่ไหมคะปีนี้
ยี่สิบสอง
<laughs> สิบสอง ไม่ใช่อายุเท่าไหร่คะปีนี้
อ๋ออายุ
อายุยี่สิบสอง
อายุ
ใหญ่จริง
เก้าปี
อ๋อเก้าปี
จานเดียวจบ
อันนี้คือร้านอาหารอะไรนะคะ ครัว
ครัวบางนาค่ะ
ครัวบางนานะคะ
เอ่อเจ้าของช่องเป็นคนแนะนำค่ะ
อ๋อสมชายนะคะสมชาย <laughs> สมชายเป็นคนแนะนำมาเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูอาหารนะคะ
ของคนที่
อันนี้เป็นของขวัญอาโชว์โชว์โชว์ของขวัญจากใครคะ
เจ็กเจ็กลุกมี
ลูกขมีอาโชว์หน่อยมีอะไรคะมีอะไรคะ
หยิบตักให้ยายดิ
อาเจ๊ไม่กล้าโชว์
เอาเซนเอาเซน
เดี๋ยวเราดูอาหารกันนะคะ
วงแขก กินดีเหมือนที่เรากินวันนั้นเลยดี ร้านที่เราไปเลยนะ
เอานั่นออก โมเกม
โอเค
โอเค จริงๆจะไม่มีที่จอดรถเลยนะคะ แต่ช่วงนี้จะเงียบหน่อยนะคะ เป็นไปตามสถานการณ์ค่ะ ร้านสะอาดสะอ้านนะคะ
ไปตรงนั้นแหละ
ไว้ไว้ตรงกลางไว้ บอกข้าว
เข้าอย่าไปตรงนู้นหน่อย
อันนี้คือ ทอด
ยำผักบุ้งกรอบค่ะ
ยำผัดบุ้งกรอบโอ้ยยำถั่วพูน่ากินมาก
ไม่ยำผักบุ้งกรอบน้ำจิ้มมัน
อ๋อ น้ำจิ้ม
อืม
อ๋อเวอร์วังอลังแปะ นึกว่ายำถั่วพู เลิศเลิศเลิศแล้วเราก็มาโซยกันเลยนะคะ
จับให้หน่อย
มาทำให้ช่วย
อ๋ออันนี้ปอเปี๊ยะ
รีวิวหน่อยค่ะเจ้า
อ่า น้องพีนน้องพีนรีวิวหน่อยนะคะ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
ไม่ ทำเป็นไหม
ไม่ต้องมาซูมด้วยกัน
อืม ชีส
อุ้ยกรอบมาก
ไหนวะปีนปีน
ชีส
โอ้ย
อือ
โอ้ย
อืมอืม
โอ้ย
โอ้ยมันจะออกไหมเนี่ย
เออช่วยหน่อย
ว่าไง
เฮ้ย มีไส้แฮมเหรอ
แฮมชีสค่ะชีสเป็นแผ่นๆอยู่ข้างใน
อ๋อโอ้ยชีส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  พีนพีนถือ ถือให้ป้อมดูหน่อย
อ๋อ พีมซูมเข้าไปที่ซอกฟันหนึ่งพอดีเลยเมื่อกี้
น้ำมันหวานมันไม่ขม อืม
แต่
พริก
โอ้ยเนาะ
เด็ดเออมันที่มีเยอะ
โอ้ยเนาะ
โอ้กินกินมะนาวปีนโอ้โห
แม่ห้ามถ่ายตอนกิน อ้าม
ปลาช่อนเขาบอกช้าหน่อยยายเขาทอด
ถ่ายพี่กิฟแล้ว
เพราะว่าปลาต้องทอด อืม
อ๋อเขามีป้อนกันด้วย มีป้อนกันด้วยนะ
เด็ดหรือดอย
เอาดูเด็ดหรือดอยเด็ดหรือดอย
เด็ดตรงนี้
เด็ดหรือดอย
เด็ดตรงนี้ เมี่ยงปลากระพง
เด็ด
เด็ด
แต่เราต้องเปลี่ยนเพราะเขาเป็นเด็ดกระดอยนี่ของเราเป็นอะไร
เด็ดไหมลูกหมี เด็ด จัดว่าเด็ด
ปรับแสงให้เองก่อนแป๊บนึง
อืม เมี่ยงเขาอร่อยจริง อร่อยมาก
เหมือน
โอ้โหสวยสุดๆยิ้มหน่อย
เหมือนไม่อร่อยอ่ะ เหมือนไม่มีรสชาติอ่ะ
จะอร่อยมากอะ
ยิ้มหน่อย
ที่มาได้กับที่คุณแม่ทำไปใช่ไหมคะ
ใช่คะ
พอแล้วอ่ะ
ไม่เอาแล้วหรอ
ยังต้องแตะแล้วเพิ่มแสง
อืม
อ่าอ่า
บอกที่อยู่
ทำอะไรคะ
ไม่ใบชะพูก็มี
ที่อยู่ด่วนๆบอกที่อยู่อะไรอ่ะ
เออ
ทำอะไร เนี่ยขายท้องฟ้าเหรอ
โอ้จีนหมูสะเต๊ะจีนมาอีกแล้วกินด้วยนะ
คือมีคือ คุณสามารถซื้อ
อะไร
ได้เลยแต่ว่า
หมูเต๊ะพิมพ์หมูเต๊ะ
ทุกขั้นตอนในการซื้อให้สังเกตว่ามันมีรูปขึ้นไหมถ้าเกิดไม่มีรูป
มันต่อ
อ่าถ้ามี
น้องพิม
ซื้อได้ปกติเลยค่ะ
เฮ้ย
ต้องรอตอนตรวจสอบ
พิมซูมน้ำจิ้มให้ดูหน่อยแบบเข้มข้นมาก
จะต้องทำเรื่องของซื้อใหม่อันเนี้ยจะยากกว่า
แบบหืมอ่ะป้อนค่ะป้อนป้อนนะคะป้อน อืม
เป็นบัตรคุณ
จัดว่าเลิศค่ะ
ซื้อได้ก็เป็นบัตรใคร มันมีข้อมูลค่ะมันมีข้อมูลพอคุณคีย์ข้อมูลเสร็จแล้วก็กลับไปที่ประวัติการซื้อมันก็จะมีรายละเอียดอยู่
ส่งมา
ส่งข้าวส่ง
ไว้ก่อนเดี๋ยว
อันนี้คืออะไรเนาะปลาหมึก ปลาหมึกทอดน้ำปลาอืม มันจะหมดแล้วยังไม่รู้ชื่อมัน
แขนใหญ่มากค่ะ แขนสมชายวิลลี่บล็อกเกอร์นะคะ
อันนี้
เข้ามาเอาเข้า
อืมมาแล้ว
สมชายเข้ามาเอาเข้ามาสมชายเข้ามาเยอะเยอะ มา
ไม่นี่แหละไม่อยาก
เด็ดหรือ
อร่อยมาก อืมแล้วเมนูไอ้ทอดๆนี่ต้องสั่งนะคะอร่อยมาก เขาจะมีเอาเนาะ เขามีน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
หรือหลบลูก
ใกล้จะหมด
นี่ก่อน
ใช่ครับ
ข้าวมาเต็มเลย
พัดไม่กินแล้วเหรอพัด
ตรงไม่กินเลยครับ
ชอบมุมนี้มากเลยพัดดู
ไม่เอาตรงไม่กิน
กินไม่หมดห่อกลับบ้านได้ด้วยน่ารักจริง
อะไรครับเนี่ยดูไอวีนดึง ดูมันดึง มันเลื่อนออกได้ หนูไม่รู้อ่ะ
ๆร้านเปิดสิบโมงถึงสามทุ่มนะคะ ครัวบางนา Happy birthday Happy birthday Happy birthday to พรีน
คุณช่วยลูก จ้าขอบคุณตากับยายด้วยลูก พี่หมีด้วยค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ
มีความสุขมากๆนะคะเป็นเด็กดีเป็นที่รักของใครๆนะคะ
เดี๋ยวพี่เขาจัด ขอขอจานหน่อย พีนโชว์ฟันหน่อย
แล้วตอนเย็นไปเป่าต่อใช่ไหม
เหมือนกินมะพร้าวจากลูกเลย
ทำไมนะคะน้องพีน
เนื้อเป็นเนื้อเลยค่ะ
เนื้อเป็นเนื้อเลยค่ะเหมือนประดุจว่ากินมะพร้าวจากลูกเลย
อร่อยมะพร้าว
อ่ะช่วยป้อนด้วย
กำลังตอบเลยครับ
อร่อยเหรอพีน อ๋อ อันนี้เป็น signature ของร้านขนมเค้ก
เจ้าของแล้วเจ้าของ
เค้กมะพร้าว
คนไทย เอาเร็วคนไทย
อ
อื
ื
ม
ม อืม
เป็นไง
อืมมีเนื้อมะพร้าวอ่อนอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็หอมเหมือนน้ำมะพร้าวค่ะ อืม
เดี๋ยวแม่แม่สั่งไป
อร่อยมาก อร่อยมาก
โอ้โห
อร่อย
ไม่หวานมากด้วยไม่หวาน
อร่อยปะ อืม ไม่หวานมาก หอมเนื้อมะพร้าวหอม หอมมาก
หมีอันนี้ช้อนแม่กับป้า
ว้าว อร่อยไหมดำ อร่อย
เอายกกลับบ้าน
มีเค้ก เค้กมะพร้าว
ยิบไปตรงนี้เลย พี่ไม่ได้บอกให้เอานี่ใส่ห่อ
อ่ะเราต้องกินอยู่
เดี๋ยวพี่เขาห่อให้ไม่เป็นไร
อร่อย
อร่อยอ่ะ
อืมอ๋อ
ค่ะ ป้อมก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ อันนี้ครัวบางนาเรามาทานแล้วอร่อยนะคะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ ทานแล้วอร่อยอยากจะแบ่งปันนะคะ โดยเฉพาะขนมเค้กมะพร้าวค่ะพี่น้อง อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจป้อมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย